อ่านดูไปว่าพิตตี้ได้ไงอะ อะไรนะ เขาเขียนภาคีเครือข่ายค่ะ เวลาเราไม่ใส่หมวกเวลาเราไม่ใส่แมสหรือเราไม่คาดเข็มขัดเราวงจรแล้วนะคะเรามีผู้บังคับบัญชาเรือนจำนะคะแล้วเราเข้าไปสองที่เรามีผู้ต้องขังในความดูแลเหมือนกับประชากร เดี๋ยวรอแป๊บนึงท่านภักดีผบกำลังจะจอดรถประเดี๋ยวเราเราเราหยิบหยิบแมสแล้วไหนยากันยุงคะเอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยลูกทั้งหมดสามลังเราจะมอบเขาให้ไปเลี้ยงหม่อนเขาเลี้ยงตัวด้วงเลี้ยงงูเลี้ยงหมูเลี้ยงเลี้ยงทุกอย่างแต่สิ่งที่เราเจอคือเขาเลี้ยง ยุงด้วย เขาเลี้ยงยุงขององค์พา เรือนจำ ราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะที่โรงพยาบาลตรังโดยท่านอ๋อขอเสียงตบมือต้อนรับกับท่านอานัทานนะคะท่านนัทานก็เป็นหนึ่งอาจารย์ของพวกเรานะคะเป็นอาจารย์ยังดีให้เขาตั้งกระรุ่ยเราก็บอกว่าเอาให้เขาเล่นนี่ว่าอาจารย์นัทาให้แล้วหมอตักบุตรให้น้ำตาลหมอนัทานให้ท่านสสก็ให้ทั้งไข่ทั้งน้ำ แต่เดี๋ยวเราแจกกันให้มันเลยก็อยากก็เลยเอาไปแต่ว่าถ้าจะให้อะไรเราตอนนี้กระพังแกบอกว่าอยากได้อะไรไปเก็บเอาเองรู้จักหมอท่อหมอเราหน่อยว่านี้ลงลุยชวนกาแฟหมดแล้ว ใช่ไหมเรามีอะไรมีค่ะข้าวสารที่ท่านผอ.มอบไว้เราเราเก็บห้องนี้ค่ะแล้วเราก็ไม่มันถุงหนึ่งห้าโลเราก็อยากทำทุกที่เราก็ไปซื้อถุงแล้วผอ.ให้มาเราก็ฉีกไข่อ่ะมันมีแผงหนึ่งสามสิบเราขยันมากเราก็เปิดไข่ทั้งแผงแล้วใส่เพื่อให้ทุกคนได้ เราทำไปที่เรือนจำนะคะเราอย่างดีทั้งน้ำทั้งข้าวนะคะนี่คือสักขีพยานว่าเรากับเรือนจำคือหนึ่งเดียวกันค่ะ และ ค่ะ ขออนุญาตฝากต่อไปยังท่านผู้คุมเจ้าหน้าที่
ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรังนะคะ
ที่มีความเปราะบางในสังคมเนี่ยอยู่ในชุมชนอีกมากที่ยังขาดการดูแล พอมีกิจกรรมเรื่องการ ปันสุขชุมชนต่างๆเนี่ย สามารถจะแบ่งปันไปยังชุมชนอื่นได้มีบางชุมชนมีไข่ไก่บางชุมชนมีผัก จำกัดว่าไม่ให้ใครเดินทางไปหากันแต่ว่าในฐานะที่ทีมที่ลงพื้นที่ก็รู้สึกว่าถ้าหากว่ามีกระบวนการที่เราจะสามารถแบ่งปันระหว่างชุมชนกันได้ไม่กาดตกเราจะต้องดูแลตัวเองตัวเองแล้วก็พยายามรักษาร่างกายให้แข็งแรงเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโควิด สิบเก้า ในรอบต่อไปพออัปนาทนายหมีกับ เทศบาลนครตรังแล้วก็ได้รับความ กรุณาจากหัวหน้าส่วนราชการครับท่านผบ.ภักดีแก้วเนียมจากเรือนจำจังหวัดตรัง แล้วก็มี แล้วก็จะทำให้คนที่ลำบากจริงๆได้รับของจริงๆครับก็ คิดว่าเป็นเวลาสมควรจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้
คุณหมอไกรสอนเลือกที่นี่เพราะว่าบรรยากาศดีนะคะ อีกสัก ยี่สิบ วันเราจะมีปอเทืองบานทุกคนมาถ่ายรูปได้นะคะ วันนี้ต้อง ต้องขอขอบคุณนะคะ สิ่งที่ที่ดีแล้วก็คิดว่า เนื่องจากก่อนหน้านี้ที่โควิดระบาดทำให้กิจกรรมการบริการของเราหลาย ๆ เรื่องเนี่ย ยุ
ใช่ไหมครับ ครับ